ทั่วนะใช่ไหม เมื่อวานสองสามห้า
เมื่อวานป้าจันเห็นสองสามห้าเห็นตรงจอมปลวกใช่ไหมคะ
จอมปลวก
สองสามห้า
คนเก่งก็ สามห้าห้ากับเจ็ดห้า แต่มันเยอะนะ เจ็ด
ให้แอดหนึ่ง
สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอท่านผู้ชมนะคะ
เขาไปที่
ดีใจมากๆเลยค่ะ
ไปไปที่ร่มดีกว่าคนผู้สวงใช่ไหม
ไปวัดไหนมาคะ หลวงปู่สวง
ไม่ไม่
หลวง
วัด วัดไอ้ที่พักสงฆ์ไทยพัฒนา
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าไทยถาวรน่ะ
ครับ
ค่ะ ได้เลขอะไรคะ
นี่แหละแอดเห็นเป็นเลขอะไร ขอว่าแปดหนึ่งหนึ่งก็เก้าเจ็ด
บ่ เออ <laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนูขอพิจารณาแป๊บนึง
เออ
อ๋ออ๋อแปดหนึ่งหนึ่ง ถ้าสมมุติแปดเอียง
แมนถ้าถ้าเอียงน่ะแปด
ถ้าเอียง
แม่เป็ดเนาะ
แต่หนึ่งหนึ่งน่ะชัดมากเลยใช่ไหม
แปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งชัดมาก
ครับ
อ่า
แต่ถ้าดูฝั่งนี้
มันจะเป็นเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ด
ก็จะเป็นเลข ใช่ จะเป็นเลขอื่น
ค่ะ นี่
อืม
ถ้าจะดูดูดูอย่างนี้นะมันมันจะเป็น
โอ้ อันนี้เป็นอะไรคะ
เอาเลขทับทิม
ผลไม้
ผลไม้ไอ้
ทับทิม
อ๋อทับทิมที่ไปถวายเก้าอย่างใช่ไหมคะ
ทับทิมทับทิม แมนแมนแมน นี่แหละที่เอาไปถ้วายเก้าอย่าง
โอ ได้โชคได้ลาภมั่งหรือยังพี่
ก็ได้อยู่
อืมได้มาแล้วอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้ดูนี่ไงวัดวัดนี่ไง
อ๋อ วัดที่ไหนนะคะ
ที่ วัดไม่วัดไม่ไม่ใช่วัดที่เป็นที่พักสงฆ์
พระสงฆ์
ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์ไทยไทยถาวรนี่แหละ
อยู่แถวไหนคะ
ก่อนสิฮอดปู่สวง
ก่อนจะถึงปู่สวงตัวเองรู้จักไหม
แมน ก่อนจะถึงวัดวัดไอ้ยังพระลานเพชรน่ะนะ
อ๋อก่อนถึงพลานเพชร
แม่นก่อนจะถึงพระลานเพชรมันมันสิฮอดวัดนี้แล้วก่อนจะเป็นเป็นโรงเรียนอ่าอ่าโชคดีโชคดีมันหมานจ้า
ครับ อืม ครับผมครับครับครับ
สาธุขอบคุณค่ะมาจากไหนคะคุณพี่
มาจากโนนคูนจ้า
ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
อ่า
<laughs> เฮงๆรวยๆจ้า
โอ้ไกลเลยนะ
มากับฝนนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปขอโชคจอมปลวกกันค่ะท่านผู้ชม ก็จุดตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดจอมปลวกค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินก็จะมาขอโชคลาภให้ท่านผู้ชมนะคะ
อืมมันหายแล้วตรงนั้น เป็นเมื่อวานสองสามห้า
เมื่อวานป้าจันเห็นสองสามห้า เห็นตรงจอมปลวกใช่ไหมคะ
จอมปลวก
สองสามห้า
คนเก่งก็ สามห้าห้ากับเจ็ดห้า แต่มันเยอะนะ เจ็ดสองหนึ่งก็มี
หายเลข
คนพ่อก็เจ็ดเจ็ดเมื่อวาน ทางป้าเห็นเจ็ดเจ็ด ไม่เห็นเหมือนกัน นี่มายืนตรงนี้ตายชัดเลย
เลขเจ็ดอ๋อเลขเจ็ด
เห็นเจ็ดสองคู่เลย
เหรอ เคย
เห็นไหมเจ็ดเห็นเจ็ดเจ็ด
นาโมตราโม
เจ็ด
ตรามา เคยตรามา
นี่เหรอ
เออเออแค่นั้นแหละ เจ็ดสามเจ็ด มันคนมันตกเนาะ
อืม
โอ้โหเลขเจ็ดชัดเลย ทำไมเจ็ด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  สามเจ็ดแถวนี้แหละเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสามเจ็ด
ค่ะ
เมื่อวานได้ เจ็ดสองห้ากับเจ็ดเจ็ดนะ ต้นมะม่วงกับต้นพอก
ป้าจันได้ต้นพอกเลข
ต้นพอกกับต้นมะม่วงน่ะหน้า ศาลประมาณอะไรน่ะอืม
ได้เลขอะไร
สองสาม เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้าต้นพอก
กับ อืมก็เจ็ดเจ็ด
กับกับเจ็ดเจ็ดนะคะป้าจันนะคะได้ที่ต้นพอกกับต้นมะม่วงเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองห้าค่ะ แล้วก็เมื่อวานเห็นที่จอมปลวกป้าจันเห็นเลขอะไรคะ สามห้า
นู่นตี พระใหญ่นู่นเห็นสามห้าห้ากับเจ็ดห้า ก็เจ็ดสองหนึ่ง
ที่อื่นใช่ไหม
ต้นเข่งน่ะ
เอาต้นเข็ม เดี๋ยวมาขอโชคตรงนี้แป๊บนึง
เห็นน่ะเลขเจ็ดใหญ่เลยน่ะ
ป้าจันบอกว่าเห็นเจ็ดเจ็ดแล้วนะคะตรงนี้เมื่อกี้ตรงไหนป้าจัน
ตรง เจ็ดสามเจ็ด
ฮะ
เจ็ดสามเจ็ด
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ตรงนี้
เจ็ดสามเจ็ด
เลขเจ็ดใหญ่เลยน่ะ
ใหญ่
เพลงเนาะ
เลขเห็นไหม
มาสั่งซื้อเงินตัง
เห็นแล้วนะคะเลขหก การ หก ตัวเลขของตัวเลข หกเจ็ด โอ้ค่อนข้างชัดนะคะ เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหก หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินก็จะส่องไปหลายๆจุดนะคะเผื่อท่านผู้ชมเห็นตัวเลข หากเห็นตัวเลขอะไรก็มุมไหนก็เม้นบอกแอดมินนะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกๆท่านค่ะ ที่รับชมรายการ ThaibanTV นะคะกับแอดมินหญิงนะคะ ก็อยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัด SurinTV ค่ะวันนี้ก็ มากับสายฝนนะคะ มากับสายฝน มาขอโชคนะคะ จุดจอมปลวกนี้ก็ให้โชคท่านผู้ชมมาแล้วนะคะงวดสามห้านะคะ หลายๆท่านก็โชคดีไปที่เห็นสามห้าค่ะแอดมินก็ดีใจด้วยนะคะวันนี้ก็มาถ่ายให้ใหม่นะคะท่านผู้ชม ก็ลองดูนะคะบางทีอาจจะเห็นเองค่ะท่านผู้ชม หากเห็นเลขอะไรก็เม้นบอกกันนะคะเป็นการแบ่งปันโชคลาภ โอกาสมาเจอกับป้าจันนะคะ ป้าจันฝนตกก็ยังมาวัดนะคะ สุดยอดมาก อยู่แต่วัดเลย
นี่เขาพัฒนา <laughs> นี่เขาพัฒนาอะไรนี่มาอยู่วัด
พัฒนา อะไรนะคะ
นี่ครับพัฒนา
เขาพัฒนากันเลยนี่มาอยู่วัดขี้เกียจ
พัฒนาที่ไหน วันนี้เหรอคะ
วันนี้วันแม่น่ะ
อ๋อ วันแม่ พัฒนาวันนี้ อ๋อ
วันนี้
เดี๋ยวเรามาขอโชคป้าจันเดี๋ยวป้าจันเห็นต้นพอกเห็นเลขอะไรคะ
เห็นเจ็ด ห้าสองโอ้เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้าที่ต้นพอก
กับเจ็ดเจ็ดต้นทอง
เจ็ดเจ็ดต้นพอก
กับต้นมะม่วงด้วย
ต้นเลขเดียวกัน
มัน เดียวกันเลย
อ๋อ ต้นมะม่วงนี่อยู่ตรงไหน
หน้า
ต้นเข็ม
หน้าตาลูกประมาณเนี่ย
อ๋อ
มันเห็นเองมัน เหมือนคนทาแป้งอ่ะไม่ใช่แค่คนใครทาแป้ง
เห็นเองเลย
เห็นเอง
ไม่ได้ทาไม่ได้อะไรเลย
ไม่ค่ะเห็นเมื่อวาน
เห็นเลขอะไรนะ ตรงต้นนู้น ต้นเข็ม
เจ็ดสองห้ากับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองห้า ซึ่งตรงกับเลขต้นพอกด้วย
ตรงตรงกันเลย
โอ้ สองที่แต่ได้เลขเดียวกัน
สองที่
โอ้ สาธุ สาธุค่ะ
หยุดแล้ว
ฝนตก
เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตก
ค่ะ ป้าจันสบายดีนะคะ
สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
<laughs>
เดี๋ยวกลับก่อนนะคะ ป้าขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ